นะ เออน้องคนหนึ่งก็ได้ออกมาพูดว่าอะไรนะเขามีเงินหลายสิบล้านอ่าพี่สาวกับพี่เขยเขานี่นะ
แต่ไม่ใช่ว่าเห็นเขามีตังค์แล้วจะทำอะไรกับเขาก็ได้อืมอ่า
เขาแบบเขา เออไม่ใช่ไปเห็นเขามีตังค์แล้วจะทำอะไรกับเขาก็ได้ น้องก็ได้เสียความรู้สึกบอกที่โดนพี่สาวกับพี่เขยนี่
อืม
โดนทำแบบนี้ไง อืมเราก็
เหมือนกับว่าเขาเป็นคน พามา
นำพา
นำพา
นำพาชักพา
ชักนำ
ให้พี่สาวกับพี่เขยนี่เสียเงินแบบนี้ไง ก็อะไรรู้สึกว่า
รู้สึกผิดในใจให้
รู้สึกผิดในใจรู้สึก ละอายขายขี้หน้าไปนี้กูจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน กูเป็นคนการันตีกูเป็นคนซักพานำพาไปแบบนี้นะ อ่าในความ รู้สึกของผมที่ผมได้ฟังนี่นะ นะครับ
<coughs>
อืม
เหมือนต้นสายปลายเหตุที่ทำให้เขาเขาเจอเรื่องนี้นี่อืมสูญเงินเจอเรื่องแบบนี้
ต้นสายปลายเหตุคือเขาสูญเงิน คือ เขาเป็นคนพาเข้าไปไง
อืม
เขาต้องเลยออกมาพูด ผมว่าเขาคุยกันแล้วนะครับคุยกันแล้วคง คุยกันไม่ได้หรือยังไงถึงได้ออกมาพูดแบบนี้
อืม
นะครับผมก็อยากให้ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะ เราก็รู้จักกันทั้งสองฝ่ายไง นะครับเนาะ อ่าเรื่องที่เขาไปลงทุนกันไปนั่นไปนี่กันเราไม่รู้ แต่พอรู้ทีหลังว่า เออสูญเงินไปมากกว่าเจ็ดแสนคุยกันแต่ละครั้งก็อะไรก็ พูดแต่เรื่องเงินผัดหวานเนาะ
อืม
เออพูดแต่เรื่องเงินบาทนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
คือจ่ายไหนไม่จบไม่สิ้นเหรอ
อืมจ่ายจ่ายไม่จบไม่สิ้นผัดหวาน อ่าจะอะไรนะจะ อ่าจะเป็นอะไรเป็นอ่าการตลาดให้แบบนี้บอกโอ้เป็นการตลาดให้เนาะ
อืม อืม
อ่าถ้างั้นเนี่ยผมจ้างอะไรนะกระเทยอะไรกระเทยคอยเสียกเนี่ยนะ
อืม
ที่พูดว่ากระเทยคอยเสียกเป็นพรีเซนเตอร์ให้ดีกว่าพอดว่าเออค่าตัว สามหมื่นห้าเองพอดว่า <laughs> เออมันเป็นอย่างนั้นนะเราก็เอามาพูดตามเรื่องตามราวมัน พี่รัศมีจะนอนฟังเจ้าเด้อ เออจะไม่ได้คอมเมนต์ ใหม่นะไม่สบายครับผมให้หายดีไวเด้อไปนะ เออพี่อะไรนี่ อืมพี่กอยใจสวัสดีครับยายสำอางเนาะ ทำธุรกิจ
พี่เก๋ๆเหรอ
ทำธุรกิจยากบ่ตลาดแคบบ่ โอ้ย
มันก็บ่ยากมันได้ล่ะ
แสดงว่าเรื่องใหญ่นะนี่ห่วย กับบ่แม่นบ่บ่ใหญ่จังไหนเนาะครับเงินเป็นแค่แสนกับแค่ล้านเนาะ
แม่นล้านละบ่เสียหั่น
เออมันเยอะกว่าเจ็ดแสนก็สิเท่าไหร่มันก็เยอะก็สิเจ็ดแสนเอ็ดเจ็ดแสนสองบ่ถึงฮอดล้านพุ่นน่ะมามันเยอะกว่าเจ็ดแสน
บ่แม่น แปดแสนเก้าแสน
เออเราก็พูดจากกับเขา เราก็เอาแต่เรื่องนี้มาพูดไงเอาที่เขามาพูดมาว่านั่นแล้ว ใช่ไหมล่ะป้าอ้อมสวัสดีครับคุณมณีสวัสดีครับเนาะ เออบอกว่าอะไรนะจะ เป็นการตลาดให้บอกหรือยังไง
อืม
เออ คุยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเสียแต่เงินแต่ทองก่อนวะอืม พี่สาวกับพี่เขยก็น้องเขาก็บอกว่าอะไรกินอยู่แบบประหยัดมัธยัสถ์มีเงินหลายสิบล้านอ่าเงินนี่แหละไม่เข้าใครมันบ่ออกไผเข้าไผเลยเนาะเงินเนาะขนาดพี่น้องก็ยังขากันพี่เอ้ยอืมขนาดที่พยันตีนกรองมาได้
แม่น
อืมอันนี้แหละไปอย่าไปว่าอย่าไปว่าใจไว้ใจผายครับพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องเงินทองทองทองนี่นะ
เอาเป็นว่าซุมื้อนี้น่ะต้องอยู่ได้ด้วยอยู่ด้วยด้วยตัวเองมันอืมไม่ต้องไปพึ่งพาไผ
นะครับ เฮาอย่า แมนเฮาอย่าเอาอย่าเฮาอย่าเอาตัวเฮานี่ไปประกันให้ไผ
อืม
แม่นนะมันเสียมาเดือดร้อนมาเฮาจะไปไว้ใจคนนะครับเนาะอันนี้ผมเตือนเด้อครับผมเด้อขนาดลิ้นอยู่ปากเฮายังย่ำครับผมอันนี้เตือนด้วยความปรารถนาดีด้วยความหวังด
อย่าไป confirm อย่าไปการันตีให้ใคร
ีเด้อ อ่าอย่าไปหลงเชื่อคำคนครับผมอ่าอืมอย่าไปหลงเชื่อคำผายนะครับเนาะคือใส่ว่านี่ลิ้นอยู่ปากเฮายังย่ำแม่นบ่แม่นของข่อยเว้าบ่เรื่องเงินทองทองนี่ล่ะครับพี่น้องมันสิผิดกันมันสิเลวกันนะครับคุยกันนี่อย่าไปเว้าอย่าไปยืมเงินกันอย่าไปนั่นไปนี่กันอย่าไปเว้า
คันที่คบกันนะอย่าบอกเรื่องเงิน
ถ้าจะคบกันด้วยใจน่ะนะ
อืม
นี่แหละครับถ้ามีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวที่นี้เห็นไหมมันเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีทีนี้นี่แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เกิดปัญหาก็เฮ็ดจั่งใดแบบทั้งๆที่ยังรักกันก็มันเป็นปัญหาอืม
นี่แหละ ว้ายมันก็ต้องเกิดปัญหาแล้วรักกันก็รักจังไดบัดนี้เงินบัดนี้ครับ
<laughs>
มันจะฆ่ากันในตัวบัดนี้มันเป็นแบบนั้นได้ทีนี้อืมอันนี้นะครับเนาะอ่าผมก็เอาเคารพทั้งสองฝ่ายแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาหรอกนะพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาใครจะพูดความจริงใครจะพูดยังไงทีนี้
ใช้วิจารณญาณเอาเรื่องราวมันเป็นจั่งใดเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิมีคนมาเว้าดอก
ก็ต้องรอดู ใช่ อ่าการพูดอะไรนั้นแล้วมันจะต้องมีหลักธงหลักฐานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ผมไม่การันตีอะไรทั้งสิ้นนะครับอืมอ่าอีกฝ่ายก็บอกมาพูดว่าอะไรนะอ่าอะไรนะเป็นอย่างอันที่น้องมันพูดบอกหรือยังไงยังไงหรือยังไง
อืม หึ
พูดว่ายังไงไม่ขอตอบโต้น้องมันบอกหรือยังไง
ไม่พูดถึงเรื่องคอนเทนต์ทำคอนเทนต์น่ะนั่นน่ะ
เออ บอก
เราไม่พูดถึงเรื่องนี้
เออเรื่องเงินเรื่องทองก็จะให้แต่
คือมันจะมีสองประเด็นไง
เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยบอกจะให้เรื่องทองออกมาออกมาเออเรื่องเงินเรื่องเออลงทุนนี่จะให้ทางบริษัทมาตอบเนี่ยเนาะ
อืม อันนี้นะตอบมันมีสองประเด็นไง
อืม
ประเด็น
แน่น
อีกประเด็นหนึ่ง
มันมีสองตองเนาะ
อืมอืม มีสองตอง
<laughs> มีพี่ทองคำโอ้เห็นเจ้าบัดนี้เห็นเงินเห็นคำเลยบัดนี้ทองก็แพงบัดนี้
ที่ทองเขาบ่ แปดหมื่นสิแปดหมื่นแล้วเด้
โน่เจ็ดหมื่นเลย
เจ็ดหมื่นเจ็ด
โอ้ยยืมเจ้าไปขาย
ไอ้หกหมื่นเออสิเจ็ดหมื่นแล้ว
พี่ทองคำเลยยืมไปขาย
บอกอยู่ว่าคบกันอย่าเว้าเรื่องเงินเรื่องทอง
โอ้ยเออ เอาเว้านำเขาแหน่เนาะเฮาจน
<chuckles>
<laughs> นี่ล่ะข้อยยังบ่อยากคบกับไผญ้อนเฮามันจนนี่ล่ะนะ
คบได้อยู่แต่ว่าคันให้ไปร่วมอิหยังกับไผเฮามันบ่มีเงิน <laughs> เขาเลยบ่มีไผเว้านำ
อืม มันบ่มีเงินสิเอาหยังไปร่วมนำเขาครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออจะเอาอะไรไปร่วมเขาก็เลยบ่เว้านำเนาะเขาบ่เว้าเรื่องธุรกิจเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เรื่องการค้าการขายผู้ใด
อืม <chuckles> เขาเว้าเรื่องเงินแสนเงินล้านเฮาบัดวีสาเงินพันเงินหมื่น
อืม อืมเงินร้อยครับพี่น้อง
มันยังหายาก <chuckles>
เอฟซี ก็บ่เว้าเงินล้านพู้นนะครับน้องเงินแสนเงินล้านบ่เฮาบ่ได้เงินสิบเงินซาว
อืม <laughs>
<laughs> จะเอาหยังไปเว้านำเขานะพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่
อืม
เออนะครับเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดธุรกิจกันบัดนี้นะอันนี้ล่ะมันมีอันนั้นแหละมันสิผิดกันมันสิเลวกันครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยบ่เว้านำ
อืมบ่มีอิหยังไปเว้านำเขาดอกเฮาน่ะ
อืม แม่นเฮามีหยังสิเว้านำเขาเฮาทุกข์นี่ล่ะมันก็เลยบ่มีปัญหานะครับ
<chuckles> อืมก็เลยบ่มีปัญหากับคนปานใด
<laughs> เออคิดอยู่แล้วว่าสักวันต้องมีเรื่องเพราะคนหนึ่งใครเตือนไม่ฟังอะไรนี่เชื่อ
<chuckles> ตั้งแต่
บ่
อืม
อืมอะไรบ่อยากเชื่อสายตาว่าภาพตรงหน้าบ่จังได๋วะเราเชื่อสายตาอ่าบ่อืมเอ้าอันนี้เราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกันหรอกนะเราก็
แต่ว่าเราเราแค่ อืม
อืม